คือการตอบแทน พระคุณของพ่อแม่นะ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที อันนี้ก็ต้องดูนะ เบื้องต้น หน้าที่ของเราที่ควรทำกับพ่อแม่ก็คือตามหลักทิศหก ก็คือท่านเลี้ยงดูเรามาควรเลี้ยงดูท่านตอบมันต้องทำนี้ด้วยนะ ไม่ใช่มัวแต่ไป ชักชวนท่านในภาวนา เลี้ยงดูท่านด้วย แล้วก็ช่วยเหลือ ท่านมีการงานอะไรก็ช่วยการงานของท่าน กิจการอะไรที่ท่านทำก็ทำต่อในในกรณีคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะ เช่นช่างทองก็จะเป็นช่างทองต่อประมาณนี้ช่วยเหลือการงานแล้วก็พร้อมที่จะรับงานนั้นต่อเมื่อท่านที่ท่านแก่ชราไป อันนี้ ข้อที่สามคือดำรงวงตระกูล ดำรงวงตระกูลไม่ใช่ผลิตลูกอย่างเดียวนะคือ ดำรงในลักษณะว่า ให้ตระกูล มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป แม้ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรนะ คนสมัยก่อนก็คือต้องการให้ตระกูลดำรงต่อไปด้วยการมีสมาชิกของตระกูล ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีแล้วเลว ก็ ตระกูลก็เสียชื่อเสียงก็ต้องให้มีแล้วก็มีคุณภาพด้วย ประมาณนี้นะ อีก ข้อที่สี่ก็คือ ตัวลูกเองควรประพฤติตนให้เหมาะที่จะ รับมรดกคือเป็นทายาทที่ดี ข้อที่ห้าข้อสุดท้าย เมื่อยามที่พ่อแม่ เสียชีวิตไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ด้วย หมายความว่าหน้าที่ของลูกเนี่ย มียาวเลยนะ มีตราบเท่าชีวิตของเราเลย เพราะว่าพ่อแม่ เสียชีวิตไปแล้วเรายังมีชีวิตอยู่ยังมีหน้าที่ของลูกต่อไปนะ ทีนี้ในกรณีที่ว่า เมื่อทำหน้าที่แบบนี้ได้ พอเรามาเรียนรู้พุทธศาสนา ทำหน้าที่นี้ก็ทำทำอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ เมื่อ มาเรียนรู้พุทธศาสนาเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองไปก่อน ถ้าพ่อแม่ยังไม่ไม่พร้อมเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปก่อน ตัวเราเองเนี่ย มีศรัทธาแล้ว มีศรัทธาแล้วก็รักษาศีลด้วยนะเราก็ต้องรักษาศีลด้วย เราก็ต้อง รู้จักการเสียสละการให้ทานนะ แล้วก็ต้อง ทำกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานและนี่เรา เรามาศึกษาพุทธศาสนาเราก็ต้อง ทำสิ่งเหล่านี้ให้ปรากฏมีในชีวิตของเราขึ้นมาก่อนที่จะไปชักชวนใครโดยเฉพาะพ่อแม่